โอ้ยคนไปใส่มันวะหญิงหญิง หญิง
อีหยังอีกล่ะ
ใส่นะใส่นะ
อีหยัง
เอากุญแจไหมเนี่ยสิขันนี่
ในนี่บอก
เออนั่นกูถังละไอ้พูดถึงเอาไว้นะ
อ้าว
โอ้มึงอย่ามาอย่างมันหนีบหำมึงบ่
แล้วเนาะ
นี่นะแนวขันนี่กุญแจกันโอ้ยกูบ่ได้ต้อนนะป้าป๋า ซ่อมรถ
บ่แม่น
เฮ้ย
อ้าว
โอ้ยกูบ่ได้เฮียนบ่สิได้ต่อตะปู
โอ้
เอามันถือมัน เจ๊โอ้ยกูบ่ได้หิวเข่าวก็มาทั้งซ่อนโอ้ยก็บ่รู้เรื่องเถอะวะ
มาหาเอา
เบิ่งเบิ่ง นี่แม่ กุญแจไหม เอ้า
เอา เจ้าคือบ่เอาเอง
เอา อันอ้ายเอาเองไอ้ที่เอิ้นว่าใส่โตบ่
โอ้ยเนาะ จังสี่ก็มีเนาะ
เออจังซี่ละ
เขาหาเอ้ย กูละงึดคัก